สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ และก็สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยค่ะ เราพบกันอีกครั้งในกิจกรรมการเรียน อ่านคล่อง ร้องเล่นของบทเรียนบทที่ 3 เรื่องเพื่อนกัน คุณครูมีเพลงสนุกๆมาฝากนักเรียนด้วยนะคะ ส่วนเนื้อเพลงจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้เลยค่ะ เพลงเพื่อนลูกช้าง นักเรียนฟังคุณครูอ่าน เนื้อเพลงเพื่อนลูกช้างให้ฟังหนึ่งเที่ยวก่อนนะคะ เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง นักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูเป็นจังหวะทีละวรรคนะลูกนะ พร้อมกันหรือยังคะ เริ่มเลยค่ะ เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงให้คล่องนะลูกนะ เมื่อนักเรียนอ่านคล่องแล้ว เราจะไปใส่ทำนองเพลงกันค่ะ ก่อนอื่น นักเรียนฟังคุณครูร้องให้ฟังก่อนนะคะหนึ่งเที่ยว เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง นักเรียนฟังอีกรอบนะลูกนะ เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง เด็กๆร้องตามคุณครูทีละวรรคนะลูกนะอ่ะเริ่มเลยค่ะ เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง นักเรียนร้องเลยค่ะ ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆนักเรียนร้องค่ะ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก เด็กๆฝึกร้องค่ะ แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง นักเรียนฝึกร้องเลยค่ะ เรามาร้องพร้อมกันกับคุณครูนะคะ พร้อมหรือยัง เริ่มเลยค่ะ เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง เก่งมากเลยค่ะนักเรียน หนูๆฝึกร้องนะคะ แล้วก็ทำท่าประกอบเพลงเพื่อนลูกช้าง อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอเพื่อนลูกช้างมาฝากคุณครูด้วยนะลูกนะ สนุกไหมคะเด็กๆ กิจกรรมอ่านคล่องร้องเล่น เพลงเพื่อนลูกช้างในครั้งนี้ นักเรียนต้องฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ จะได้อ่านคล่อง โดยฝึกอ่านเป็นคำ อ่านเป็นจังหวะ แล้วฝึกร้องเป็นเพลงนะคะ ที่สำคัญ นักเรียนอย่าลืมอัดคลิปท่าทางประกอบเพลง เพื่อนลูกช้างมาให้คุณครู และเพื่อนๆดูบ้างนะคะ นักเรียนอย่าลืมกดติดตามเพื่อรอชมคลิปต่อไปในกิจกรรมชวนทำ ชวนคิด สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ